มะม่วงนะคะน้องแอนมีมะม่วงน้ำปลาหวานค่ะ น้ำปลาหวานก็ทำเองค่ะเนี่ยน้องแอนหั่นมะม่วงเสร็จแล้วค่ะเนี่ย ซื้อมาสามลูกยี่สิบบาทค่ะแต่ถ้าซื้อที่เขาทำน่ะ ถุงละยี่สิบห้าบาทค่ะไม่คุ้ม กินก็ไม่อิ่ม ยิ่งไอ้เจ้าตัวเล็กผู้หญิงตัวเล็กๆไอ้ออร์แกนตัวน้อยของของน้องแอนนะคะ โอ้แย่งกินแม่พี่เกียนกินด้วยโอ้จะกินของเขาค่ะแล้วก็เขามาเก็บเศษของเขากินค่ะเขาชอบกินมะม่วงน้องแอนก็เลยเออตัดสินใจไปตลาดนัดเมื่อวานนี้ก็เลยตัดสินใจซื้อ เพราะว่ากะปิก็มีอยู่แล้วแต่กะปิน้ำปลาหวานนี้น้องแอนจะไม่ใส่กุ้งนะคะ เพราะว่าน้องแอนเป็นโรคกระดูกพรุนค่ะ เพราะว่าอาหารทะเลเนี่ยมันจะมีกรดยูริกสูงค่ะทำให้ปวดแข้งปวดขาค่ะถ้าเลี่ยงได้น้องแอนก็จะเลี่ยงนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ น้องแอนก็ทำงานบ้านเสร็จแล้วซักผ้าแต่แช่น้ำยาไว้ สักครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวน้องแอนก็จะไป ปั่นตากแห้งค่ะแดดไม่รู้จะแดดถึงตอนไหนแต่น้องแอนก็มีหลังบ้านเอาไว้ตากเฉพาะอยู่ค่ะ เนี่ย น้องแอนก็จะหั่นซื้อมาได้สามลูกค่ะยี่สิบบาทน้องแอนก็จะหั่นหั่นเก็บใส่ตู้เย็นไว้แล้วก็พริกกับในน่ะน้ำปลาหวานน้องแอนก็จะแบ่งใส่ถุงไม่ใส่ถุงน้องแอนก็จะใส่ถ้วยไว้พอสามีกลับมาจากทำงานเขาก็จะชอบกินค่ะน้องแอนก็เลย ไม่ซื้อเป็นถุงมาดีกว่า เรามาทำเองรสชาติเราอยากได้ยังไงเราก็ทำเอาเองค่ะ น้องแอนก็จะเอากะปิใส่แล้วก็เติมน้ำนิดนึงแล้วก็น้ำไอ้นั่นน่ะ น้ำตาลปี๊บลงค่ะไปเคี่ยวเคี่ยวให้เหนียวค่ะแต่ไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่นะคะเพราะว่า พอมันเย็นแล้วมันจะเหนียวหนืดค่ะ น้องแอนก็จะพอเคี่ยวเคี่ยวได้ที่แล้วน้องแอนก็จะน้องแอนจะไม่เติมอะไรนะคะมีแต่น้ำตาลปี๊บแล้วก็กะปิค่ะมันจะเค็มอยู่แล้ว กะปิมันก็ทะเลนะคะไม่ใช่ลืมว่าเป็นของเป็นเป็นทะเลค่ะเป็นกุ้งแต่น้องแอนก็ใส่นิดเดียวค่ะไม่ได้ใส่เยอะ ถ้าใส่กะปิแล้วจะมาใส่กุ้งก็โอ้คงจะบวกไปหลายลิมิตเหมือนกันค่ะเนี่ยน้องแอนก็เลยไม่ใส่ค่ะน้องแอนก็แตะใส่นิดนึงค่ะเนี่ย กะปิเนี่ยใส่นิดเดียวค่ะ ถ้าจะไม่ใส่ซะเลยก็มันมันไม่หอมค่ะน้องแอนก็แตะใส่นิดนึงค่ะ ลืมไปเมื่อกี้นี้ว่ากุ้งกับกะปิมันก็กุ้งเหมือนกันมันก็เป็นทะเลเหมือนกันน้องแอนก็เลยไม่ได้ใส่กุ้งค่ะกุ้งแห้งค่ะ แอนก็จะหั่นแล้วก็จะเก็บไว้ในตู้เย็นค่ะเพราะว่าแฟนนี่ชอบมากเลยเป็นมะม่วงเป็นส้มตำเป็นอะไรก็ได้ค่ะขอให้เอาเปรี้ยวๆมะขามมะขามลูกเล็กๆเนี่ยเขาก็จะไปสอยมาแล้วเขาก็จะมาทำพริกเกลือมั่งเขาจะกินของเขาค่ะบางวันก็ตำส้มตำมั่งอะไรมั่งเขาเป็นคนที่ชอบกินของเปรี้ยวค่ะ เนี่ยน้องแอนก็จะหั่นแล้วก็จะเก็บไว้ในตู้เย็นค่ะมีสามลูกค่ะ น้องแอนก็จะมีส้มเมื่อวานนี้น้องแอนไปตลาดเขาก็น้องแอนไม่ได้ซื้อส้มหรอกแต่เขาซื้อเขาบอกว่า หนูน้องแอนน่ะไม่สบายเจ็บคอเป็นไข้หวัดเราก็จะซื้อส้มมาให้ค่ะ ส้มนี่นั่งกินโอ้โหหมดเป็นโลเลยค่ะน้องแอนเนี่ยชอบทานส้มมาก มาค่ะใครจะทานนะคะมาค่ะเนี่ย เนี่ย มะม่วงออกจะเหลืองๆนะคะแต่ไม่สุกค่ะพอดีกินเลยค่ะ น้ำลายไหลเลยค่ะอร่อยนะคะมาค่ะ มาค่ะมาค่ะใครจะอร่อยกับน้องแอนมานะคะขอบคุณค่ะ